สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดีพี่น้องเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ วันนี้ก็มาดูนะครับเวทีเครื่องเสียงครับ ในงานรำวงวันนี้นะครับ วันที่8นะครับเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับ ลาน อะไรสวนคุณปูนะครับ ตรงนี้ก็จะมี กิจกรรมนะครับลอยกระทงนะฮะวันนี้ นี่ก็เป็นสระใหญ่นะครับ วันนี้ทีมงานของเฮง เสียเฮง เฮง Sound and Light นะครับ วันนี้มา มีเวทีเปิดเวทีใหม่นะครับ น่าจะยกเวทีใหม่ แล้วก็ระบบเครื่องเสียง วันนี้ออกแบบจัดใหม่เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะโดยคอยดูค่ำคืนนี้นะครับ โอ้เหยียบหลอดไฟ ก็ระบบแสงสีเสียงนะฮะ คอยดูชุด น่าจะเป็น เวทีแรกหรือเปล่า เดี๋ยวลองสอบถามทีมงานนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ ประมาณกี่เมตร1 2 3 4 5 6 7ประมาณ8 เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ เจ้าของอยู่ไหนอ้าว <laughs> สวัสดีครับ โอ้ แน่นอนเลย อ่ะแน่นอนแน่นอน
ทำเวทีช่วยบ้าน
อันนี้นี่ถ้าไอออกงานวันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ช่วยหมู่บ้านเรา
ช่วยหมู่บ้านเรา เออแน่นอนอันนี้กี่เมตรเวทีกี่เมตร8ป่ะ
อันนี้8 คูณ 6ครับ
8 คูณ 6เนาะ โอ้ระบบเสียงสองชุดนี่ วันนี้ไม่ได้ออกลิเกป่ะ
วันนี้ออกครับอยู่สุรินทร์
อยู่สุรินทร์ แต่เครื่องเสียงสองชุด อันนี้ชุดหนึ่ง นี่ชุดหนึ่ง แล้วก็นู้นชุดหนึ่ง แผ่นดินไหวเนาะตู้นี้
ครับ สูตรเดิม
สูตรเดิม เสียงกลางของ PS Audio เยอะ มึงกระ อู้ไปดูคืนนี้เนี่ยเสียงสเลงจะนับ <laughs> เนี่ยครับเจ้าของฮะโอ้อาจจะมืดหน่อยครับ ย้อนแสง ก็เป็นเจ้าของเครื่องเสียง ตามลิเกกล้วยหอมเนาะ ก็เฮงเฮง Sound and Light ชื่อนี้เนาะชื่อเดิม
Light and Sound ครับ
อ๋อละ เฮงเฮง Light and Sound อ๋อนึกว่า Sound and Light <laughs> กลับคะเนีย โอ้
ทำงานก่อนครับ
ครับผม นี่นะครับ ข้างละ6ใบนะฮะนี่แผ่นดินไหว PS Audio นี่เสียงกลาง
เราจะให้ท่านไปจอดอยู่ที่ หน้าบริเวณวัดนะครับ
อันนี้ดอก 18นี่
เรามีบริเวณให้ท่านได้จอดได้เยอะนะครับ
18ดอก 18
เพราะฉะนั้นจะประชาสัมพันธ์นะครับของเรา
แต่อาจจะไม่รู้ลึกกว่านั้นนะครับผมเพราะว่า
นะครับมีรางวัลนะครับตอนนี้
เจ้าของ กำลังทำงานอยู่ฮะ
เราก็เปิดจำหน่าย
นี่ระบบไฟครับนี่อยู่ข้างบนนะฮะโอ้
กระทงให้กับพ่อแม่พี่น้องที่จะร่วม
ระบบไฟ
ประเพณีลอยกระทงนะครับ ส่วนพี่น้องท่านใดที่กำลัง
ไฟระบบไฟ
เดินทางมานะครับ
เวทีนี้
ตอนนี้เราประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่า
ก็งานลอยกระทง ข องบ้านเรานะครับ
เราก็ได้เปิด
ก็ลงงานชุดแรกนะครับลงงานแรกกันเลย
จำหน่ายให้กับท่านแล้ว กระทงของเราพร้อมจำหน่ายให้ท่านแล้วนะครับ
เวทีนี้โอ้โห สุดยอดฮะ
ซึ่งถ้าท่านไม่ต้องการที่จะลุ้นรางวัลนะครับ เราก็จำหน่ายให้ท่านเลยนะครับ และไปลอยได้นะครับ อธิษฐานเอานะครับว่าในปีนี้
นี่ระบบเครื่องเสียงอยู่ข้างหลังนะครับ
เราลอยแล้วเราจะอธิษฐาน
เดี๋ยว
ให้
คลิปนี้
ดวงชะตาหรือชีวิตเราไปในทางใดนะครับ
พามาดูนะฮะ เวทีของ
เราก็
เฮงเฮง Light and Sound
อธิษฐานเอาเองนะครับ
ว้า
ในส่วน
ต้องใส่อย่างนี้เลย
ท่านที่ยังไม่
อ้าว Hammer นะฮะนี่
ได้มานะครับ
แฮมเมอร์
เราก็มีรางวัลหมายเลขให้ท่านได้ลุ้นนะครับลุ้นรางวัล
คลาส H3
มากมายนะครับ
CQ Series
เหมือนทุกปี นะครับ ทุกปีเรามีรางวัลให้ท่าน ปีนี้เราก็มีเช่นเดิมนะครับรางวัลมากมาย
ข้างบนนี้ Microtech ข้างบนนะ 4 channel นะ
ในส่วน ท่านที่
อันนี้2 channel
กำลัง ยังไม่ตัดสินใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาแวะมาเยี่ยมมาดูมาชมกันก่อนนะครับ
ตามนี้นะครับ
กระทงในปีนี้เรามีกระทงให้เลือกมากมายหลายสี
อันนี้น่าจะ จัดเบสฮะ
นะครับ
ขับเบสแน่นอนนะ
มีกระทงให้เลือกมากมายหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลือง สีแดงสีชมพูนะครับ
โอ้โห
ตอนนี้ดอกกระทงนั้นนะครับ
อันนี้โปร
ก็จะเป็น
อะไร
บางกระทงก็จะเริ่มบานแล้วนะครับบางกระทงก็บานแล้ว
ตามนี้นะครับ <laughs>
บางกระทงก็เป็น ดอกที่ยังไม่บานยังเป็นดอกตูมอยู่นะครับ
งานแรกนะครับที่ ทำเวทีขึ้นมานะครับ
เพราะฉะนั้นให้เลือกได้นะครับ กลางคืนดึกหน่อยก็จะบานทุกดอกนะครับกระทงของเรา
ก็ แกก็ออกแบบ วันเมื่อวานน่าจะเป็น
นะครับ ดอกละกระทงละ 20 บาทนะครับ
เมื่อวานหรือเปล่า
รายได้ก็เข้าวัดนะครับตอนนี้เรามี
อาจจะเป็นเมื่อวานนะออกแบบตรงนี้เลยนะครับเสร็จสับ เชื่อม
รางวัลให้ท่านนะครับ ได้ลุ้น ไม่ว่าจะเป็น
นี่ต่อเองเลย
พัดลมนะครับ
มีแต่เด็กใหม่ครับ
<laughs> มีแต่เด็กใหม่
กระติกน้ำแข็ง หม้อนะครับครกสากมีครบนะครับ
ก็เลยต้องต่อเอง
มีอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเป็นคู่นะครับ ทั้งครกทั้งสากคู่กันนะครับขาดไม่ได้ แล้วก็มีที่นอน มีหมอน มีผ้าสบาย
อันนี้ขับเบสกี่แท่นเนี่ย
มีเสื่อ พี่น้อง
power
สองแท่นครับ
ที่
สองแท่นข้างล่างเนาะ
ยัง
อ๋อ
ไม่ตัดสินใจก็ไม่เป็นไรนะครับมาแวะ
ไอ้ตรงกลางไอ้ข้างบนก็เสียงกลาง
มาดูมาชมกันก่อนนะครับ วันนี้เราก็
ไอ้ข้างบนเสียงแหลม ไอ้ข้างบนมิเตอร์
มีประเพณีเราก็จัดทุกปีนะครับ
อ๋อ
ประเพณีลอยกระทงของวัดหนองปลือของเรา
ตามนี้นะครับ อันนี้ผู้จัดการ
นะครับ
อันนี้ผู้ดำเนินงานคืนนี้ <laughs> เมื่อเลิกได้จะกด โอ้โห
นะครับ
โอ้โห
ตอนนี้รางวัล
นี่เครื่องเสียงรถเข็นโอ้รถล้อพ่วงข้าง
ที่ มอบให้ท่านผู้
นี่ฮะ
มาด้วยกันนะ
โชคดีที่ ที่จะรางวัลได้นะครับ
<laughs> โอ้
เรามี
ทำ
หลายชนิด
ทำหลายอย่างในงาน
นี่
ท่านใดนะครับที่ต้องการ
แกงานแกเยอะนะครับมีขายพวงมาลัยนะครับไม่ใช่ขายพวงมาลัยรถนะเป็นดอกพวงมาลัย <laughs> ดอกไม้
บริจาคเพิ่มนะครับเพื่อ ช่วยเหลือทางวัดช่วยทางวัดในการทำบุญกับทางวัด
เนี่ยมาโต้ดิ
ตีชบลำแต่วันขบวนเงือบดอลเลย
เราก็ยินดีนะครับ
นี่
ที่จะ
เนี่ยมาตัวเลย
นะครับพี่เปกครับพี่เปก
ร่วมบริจาคเป็นเงินรางวัล
ช่วยงานดีนะฮะช่วยงานดีแกช่วยงานดีงานวัด
เป็นรางวัลให้กับ กระทงของเราในปีนี้นะครับ
เฮ้ย
อบตตอนนี้
เรื่องกรมเย้ยเรื่องกรมขมุนเลยเย้ยเพื่อการเสียเวลา
ดูแล
<laughs> หาเอ้ยได้จอหาเอ้ย ยื้อ
ตอนนี้ไม่ได้ตั้งคิวนะครับลงไปสดๆ
ทางละ6 ใบนะครับคือ กระหึ่มนะครับ18 นิ้ว
บ้านเนาะจุ
บ้าน
หกไอ้ปอ
ผมบอยไม่บอให้ยายโยมโอย
โอ้ยหนูดังสอง
ในส่วนของ
อ๋อ
ป้าเพื่อนดีแล้ว
ระบบไฟ
รางวัลนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
เรา
อันนี้ยังทำยังไม่เสร็จนะครับคอยดูว่าจะเสร็จจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหนนะฮะ
ยินดีนะครับยินดี รับ
ระบบไฟว่าจะ โอเคไหม
ไม่ต้องหานะครับถ้าจะลอยก็บริจาคกับวัดไหนท่านก็ไปลอยกันเลยนะครับที่
ดังครับดังดีนะฮะเจ้านี้ ก็เป็นเจ้าของเครื่องเสียง
สระนะครับ
ลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับ
นะครับประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องของรางวัลนะครับที่จะ
แต่อีกชุดหนึ่งแบ่งมาทำเวทีนะฮะเวที
เตรียมให้กับผู้โชคดีในการ
นะครับผม
ลุ้นในเรื่องของการจับฉลากในการลอยกระทงในครั้งนี้นะครับให้กับพี่น้องก็ถือว่าร่วมทำบุญกับทางวัด
นี่ฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็น
บรรยากาศโดยรวมนะครับผมทีมงานกำลังติดตั้งอยู่
ของรางวัลสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับเราก็จะยินดีนะครับเรายินดีที่จะ
ไฟ
รับเป็นรางวัลบริจาคจากท่านพ่อแม่พี่น้องท่านที่ต้องการจะร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับตอนนี้เรามี นะครับพนักงานที่รอต้อนรับนะครับเป็นอาหาร
นี่นะครับสระใหญ่ของหนองปรือนะครับ
ของพี่น้อง นะครับมาแล้ว
โอ้ลืมบอกไปว่าที่ไหนครับก็ที่บ้านหนองปรือนะฮะตำบลสวายเจียอำเภอเมืองนะครับผม
แล้ว นะครับพี่น้องที่ต้องการจะ
ก็เป็นงานลอยกระทงในค่ำคืนนี้วันที่8นะครับ
ร่วมประเพณีก็ยินดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับเราก็จะได้ทำบุญร่วมกันแล้วก็
เดือนพฤศจิกายน 2565นะ
รายได้เราก็ ให้มอบให้กับทางวัดนะครับ นำไปใช้บูรณะซ่อมแซมหรือใช้ประโยชน์ของวัดต่อไปนะครับ พี่น้องที่อยากจะร่วมก็เราก็ตั้งราคาไว้นะครับเป็นโคมนะครับ20 บาทนะครับกระทงละ20
ชุด
บาท
เวที
ในส่วนของกระทงธรรมชาติที่ทำจาก
รำวง นะครับค่ำคืนนี้
ต้นกล้วยนะครับที่ทำจากต้นกล้วย
ของ เฮง ไลแอนซาว
ใบตองนะครับก็จะ
ก็พูดผิด
กระทงละ50 บาท ครับเราก็มี
โอ้ ร้านค้าเยอะนะฮะ
เป็นจากขนมปัง
ทุกทีที่จัด
ก็
งานลอยกระทง ทุกปีนะฮะร้านค้าเยอะแล้วก็เยอะมากแล้วก็คน
บาทนะครับ ซึ่งสามารถที่
ก็มาเที่ยวชม
จะย่อยสลายได้นะครับเป็นอาหารของสัตว์นะครับเช่นปลา
กันเยอะมากนะฮะ เยอะจริงๆ
ก็จะสามารถที่จะ
นี่ฮะ
นำไปเป็นอาหารได้นะครับ
ทั้งข้างนอกข้างในนะฮะร้านค้า
ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องของเราได้รับทราบและก็ได้
<laughs> แม่ค้า กล้วยปิ้ง
ไปร่วมทำบุญ
วันนี้เป็นแม่ค้ากล้วย
ร่วมประเพณีลอยกระทงวันนี้
ปิ้ง
นะครับ
อ้าว ย่างปิ้ง ไปชมแม่ค้าก่อนนะฮะพ่อค้าแม่ค้าร้านค้านะครับ น้ำดื่มนะครับน้ำโค้กน้ำหวานฮะ ชมบรรยากาศกันไปครับเดี๋ยวพาไปดู กระทงนะครับกระทง ก็จะอยู่โซนทางนี้นะครับฝั่งทางนี้กระทง น่าจะหลายกระทงหลายใบอยู่นะฮะ
วันนี้เรามีช่องดูเลยนะ YouTube นะครับ
ใคร
ของ Winai Sutthi นะครับ
โอ้
ก็ได้
สวัสดีครับ
เชิญติดตามได้นะครับมีทั้งรถแห่มีทั้ง
หนัง
รถเกี่ยว
<laughs>
มีหลากหลายนะครับ
โอ้ครับครับผม
ในช่อง YouTube ของ Winai Sutthi นะครับ
ครับผมนี่
ติดตามได้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา
ครับผม
ร่วมถ่ายทำนะครับลงช่องของท่าน
ครับผม
นะครับเราก็ติดตามกันได้นะครับวันนี้
เนี่ยโฆษกคนรู้จักครับผม
เราก็มีพี่น้องเรานั่นแหละครับเป็นลูกหลานของหมู่บ้านของเรานะครับ
กระทงค่ำคืนนี้
ที่ไปโด่งดังทางโซเชียลนะครับ
มี รำวงก็มีรางวัลด้วยฮะ
แล้วก็
หมายเลข
สำหรับรางวัลนะครับการจับรางวัลในค่ำคืนของวันนี้นะครับ
ครับ
เราจะเริ่มที่เวลาเท่าไหร่ครับท่านอาจารย์
ถ่ายรูปน้องเจือกน้อย
วันที่ 19เหรอ อ๋อเวลา 19
ไอ้โฆษกของเราครับโฆษก
นะครับเวลา
ท่านผู้ใหญ่ฮะ
19 นาฬิกานะครับก็จะเป็น จับ ดำเนินการจับรางวัลให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมทำบุญในประเพณีลอยกระทงของเราในปีนี้นะครับซึ่งก็จะมีรางวัลนะครับมีพัดลมนะครับมีเสื้อผ้า
นี่รางวัลครับรางวัล
มีกระติกน้ำนะครับกระติกน้ำและก็มี หลายๆอย่างนะครับผ้าขาวม้านะครับที่นอน ครกและก็สากนะครับเป็นของคู่กัน
รางวัลนะครับรางวัลอยู่นี่
นะครับเราก็มาลุ้นและก็ร่วมทำบุญกับทางวัดเราด้วยนะครับ
รางวัลกระทงครับค่ำคืนนี้
วันนี้ประเพณี ลอยกระทงของชุมชนวัดหนองปลือของเรานะครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องที่จะร่วมบริจาคเป็นรางวัลกระทงนะครับยินดีนะครับรอบริจาคและก็เป็นรางวัลและเป็นรายได้เข้าสู่ทางวัดนะครับเพื่อที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและก็รายได้นั้นก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายของทางวัดนะครับเราก็ได้ร่วมทำบุญด้วยกันด้วยนะครับ
นี่รางวัลครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
ชมบรรยากาศครับผม นี่แม่ค้าขาย <laughs> โอ้ กระทงครับหลายใบนะโอ้ มันมีกระทงขนมด้วย แหม ทุกอย่างนะครับ ก็ค่ำคืนนี้นะครับวันที่8พฤศจิกายนนะ งานลอยกระทงนะลอยกระทงที่บ้านหนองปรือนะครับ สวน หลวงปู่ดอนนะ ชมบรรยากาศนะครับผมตะวันจะตกดินแล้ว นี่ตรงนี้ก็เป็นร้านค้านะตลอดทางสองข้างทางนะ นี่ครับผม สองข้างทางสองข้างทางนะร้านค้าเยอะฮะทางนี้คนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ สำหรับทุกปีที่ผ่านมาเยอะมากจริงๆครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับผม ลิขสิทธิ์เพลงมานะ <laughs> สวัสดีครับขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมนะครับกับช่อง Winai Sutthi ครับช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ